โอ้กูละปวดหัวจริงๆเลย
ใช่ไม่บุรีแพนนี้ไทยโมเทน
แม่งใช้ความรุนแรงก็ใช้สมองมีกันบ้างไหมสมองเนี่ย
เออ
สอง
โอ้ยฉันจะเป็นคนเดียวที่มีสมองในประเทศนี้ไม่ได้นะ
โอ้โห
นายเอาอะไรไปมั่นใจขนาดนั้น
น่าจะคิดไปเองนะริกฉันไม่เคยนั่งในบ่อน้ำแล้วก็อยู่ดีฝนตกลงมานะไม่มีทางหรอก
มันฉันเห็นอะไรแปลกๆนะ
ฮะ
จัสตินเขา ลง
จัสตินมาแล้ว
เออใช่ฉันส่งอีเมลบอกเขาเองอ่ะเขาบอกว่าเขาจะพาพวกเราเที่ยวนะวันเนี้ย
ทำไมต้องแต่งตัวเลียนแบบฉันด้วยเนี่ยฮะ
ก็
เอาล่ะพร้อมสำหรับการไปเที่ยวหรือยัง
พร้อมแล้ว
อาจารย์ไม่มีคนเลยอ่ะ
อือหือ
ครูครับครูครับไม่มีคนเลยหรอ
ไม่มีคนเลย
อ๋ออืมก็อืม
ที่นี่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเหรอ
อืมเชิญเลยค่ะถึงจุดชมวิวแล้วค่ะ
ถ่ายรูปกันเถอะทุกคน
มันได้ล็อกไว้ไหม
เหมือนประตูมันจะติด
อ๋อ
ลงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ
ใช่
พอดีหลับในรถ
อือฮึ
อืมเขาทำอะไรกันอ่ะ
เขาจะถ่ายรูปน่ะปะ
น่าจะโบกมือบังฉันทำไมให้ชาวไอเวนเอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนรูเลอร์
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคเอาไว้เอาดีๆดี
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงฉันหาอยู่อ่ะ
โอ้ยนายนี่คิดท่านานเนาะแบรี่ทำท่าเซ็กซี่เซ็กซี่แบบฉันไหมล่ะ
ฉันหาคุณลูเลอร์ค่ะ
เดี๋ยวหามุมแป๊บหนึ่ง
อ้าวตากล้องมือสมัครเล่น
ถ่ายใกล้ๆวะเนี่ย
มองไงก็ทัศนศึกษาแม่งเลย
ของจริงของจริงเลย
ลองมองรวมๆมาดิขอร้องเราเลิกความคิดที่ว่าจะแต่งชุดเหมือนกัน มันไม่ได้เลย
เฮ้ย
ตอนก็ว่ากันแหละ
ใช่ใช่ไม่จะไม่ขัดเลยไม่ใช่ชุดตัดอ้อย
ได้อย่างน้อย
จริงๆแล้วมันจะมีอยู่3มุมนะที่เป็นมุมดูวิวตรงนี้จะเป็นมุมที่เราจะเห็นแม่น้ำและก็ภูเขา
รูเลอร์น่าจะเหมือนเด็กเอ๋อเลย
นายไม่ได้เอ๋อเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าพูดกับเพื่อนแบบนั้นนะคะนักเรียน
อ๋อ
เอ๋อ
เอาละเดี๋ยวเราไปอีกมุมหนึ่งก่อนเดี๋ยวก่อนที่พระอาทิตย์จะตกแล้วทุกคน
เดินกันท่านี้
แฮปปี้หุบปาก
เดินท่านี้จริงดิ
แฮปปี้หุบปาก แฮปปี้หุบปาก
ฉันจะไม่หุบ
ปี้หุบปาก
เธอเป็นครูไม่ต้องก็ได้ให้เด็กๆเขาเดินไป
นายก็เป็นเด็กนายก็เดินตามเขาไปสิ
เจ้ย มันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะเนี่ย ดูสิ
ก็น่ารักดีนะ เดี๋ยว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 
ฮะ
เออก็มากันสองคน
ก็นึกว่าจะอยู่กันสองคน
ใช่
ใครอยู่กันสองคนอ่ะใครอยากอยู่กันสองคนเดี๋ยวฉันจะทิ้งไว้ที่นี่เลยเนี่ยฮะ
จะว่าไปแล้วผมมีเรื่องเล่านะ ไม่ได้ฟังเรื่องเล่าแล้วล่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้มึนเป็นหนึ่งตับ
ฉันก็ยังจะยืนยันคำเดิมนะว่าฉันว่าคนเปลี่ยนเป็นคนขับรถ
เฮ้ยได้ไม่ไว้ใจฉันเหรอแฮปปี้
โอ้โห
นายกล้าถามอยู่ตั้งแต่นายใช้ตั้งแต่นายดิฟพาฉัน
ขอโอกาส
ขอโอกาส รู้เลยโอกาส
ถ้าเราไม่เจอกระบะคันนั้นเราไม่รอดแล้วรู้เลย
นี่โอ้โหที่จริงตรงนี้มันต้องเดินขึ้นว่ะทุกคน
เดินก็ได้
เดินดีกว่าไหม
เดิน
นายใส่เบรกมือได้ไหม
หาที่จอดดีๆครับ
ต้องหาที่จอดดีๆ
เถอะ
โอ้
โอ้ไม่ใช่ตลบเดียวด้วย
เรียบร้อย
โอเค
เรียบร้อย
โอ้ไม่
โอเคตามนั้นเลยนะ
เดินยาว
ตำรวจสามารถเรียก backup ให้มาช่วยได้หรือเปล่า
มันไม่มีใครอยู่ในเวรเลยค่ะ
เขาบอกว่าอยู่กับคนรักพระอาทิตย์ตกแล้วจะได้ของคู่ตลอดไป โอ้โห
เมื่อกี้ชุน คือเช้าไม่ใช่เหรอคะ
ถ้าเช้าก็เป็นเพื่อนรักนะฮะแต่คนนี้มากคนนี้แฮปปี้รัก
โอ้โห
จริงเหรอ
ไม่ทำไมแฮปปี้เขาไหลไปเรื่อยเลยเนี่ย
เพิ่งรู้อ่ะลิ
ใช่ฉัน แบบว่าหมดศรัทธาในตัวนักข่าวในตัวลูกพี่ใหญ่เลย
ลูกพี่ใหญ่ไป อีกในต้องจังหวะนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากมาก ช่างมันเถอะ รูปสักรูปน่าเป็นการดี โรแมนติกสุด ใช่ โรแมนติกสุด
สวยมาก
ว้าว
นี่แหละ
How wonderful
เราจะได้เห็นสะพานที่ใหญ่ที่สุดของเมือง GotthemtonCity
วิ่งฟ้าสวยมากยังไม่สวยต้องรอแบบนี่ก็สวยละพระอาทิตย์
ไม่สวยละ
โอเชียน
โอ้
ไฮเวย์นั่นคือ Great Ocean Highway
ทุกคนเรายืนเดี๋ยวฉันถ่ายให้
คนหล่อต้องอยู่ที่สูงบอกเลย ใครไม่หล่ออย่าคิดมาอยู่ตรงนี้
มันจะย้อนแสงนิดนึงแต่ว่ามันสวยมากเลย
นั่นมันนกเอ็นซีหรือเปล่า
ฮะ
จัสตินคะเดี๋ยวดิฉันตบมือหักเลยนะคะ
ยกผิดนิ้วเลย
โอ้โห
เนี่ยถ้าเรามองไปตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นมุมมองที่สวยเราจะเห็นแอ่งน้ำ
นายลองมองไปทางซ้ายดิแสงอาทิตย์
ท่านนั้นนายต้องกระโดดไปสัทธาแหละแบรี่
ไม่มีหญ้าเลย
ป่ะ synchronize เหรอ
แบรี่นายเกือบทำฉัน
ไม่เอา
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยหันหน้าทางนู้นหันหน้าทางนู้นทุกคน
synchronize
ทางนู้น
หันหน้าทางนู้นหันหน้าทางนู้น
ทางนู้นทางนู้น synchronize
เหมือนเอฟละไม่เหมือนอาทิตย์ละเหมือนเอฟละพอหันหน้ามาแล้วแล้วย่ออย่างเงี้ย
เดี๋ยวฉันคุมคูแล้วก็โดดลงไปเลย
เฮ้ย
ไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนฉันก็เห็นแต่เขา
ซีซ่า
โอ้โห
ข้าไม่ชอบทราย
มาทุกเรื่องละ
เดี๋ยวก็เจอ lightsaber
สวยโอเคเรียบร้อย
ช่างเลื่อน
เย้ป้าโดด
ไปด้านเหมือนได้ชาว
เอาละมีใครจะไปเที่ยวที่ไหนอีกไหม
โอ้น้ำตก
ว้าวไม่รู้เลยเนี่ยนึกว่าลำธาร
นึกว่าพะแนงหมูอ่ะ
อร่อยเลย
สวย
เขาบอกว่าหลังน้ำตกจะมีฐานลับอยู่จริงไหม
ใช่
ฮะไม่มี
หลังน้ำตกจะมีฐานลับ
มันจะมีดาบ Excalibur อยู่ในนั้นก็ได้ว้าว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 
น้ำตกพิสูจน์ความจริง
โอ้หนาว
เอ้ยมันต้องลองของซะหน่อย
เข้าได้เหรอเฮ้ย
จัสตินเดี๋ยวก่อนนะ
จริง
นั่นไง
เอาแมรี่
อะไรอะ
แมรี่แมรี่
เขาไม่
ฉันปวดหัวมากเลย
นายไม่จบหลักสูตรปลาแซลมอนใช่ไหมเนี่ย
น้ำเข้าหัว
พวกกระจอก
ขอโทษทีฉันเห็นคนเจ็บแล้วฉันหยุดขำไม่ได้น่ะ
ใช่ฉันว่ามันควรจะลึกกว่านี้
โดนเพื่อนชาวผ่านน้ำคิดน่ะ เป็นการเอาคืนกันอ่ะ
เป็นไงบ้าง
รู้เลย
ดี บอกเลยว่าดี
แบรี่ล่ะ
เบลลี่ฉันปล่อยให้เขา ไหลมาตามกระแสน้ำอ่ะเขาน่าจะอยู่ใต้
เดี๋ยว อ้าวไม่ใช่
อ๋อนี่ไงใช่เบลลี่ด้วยเนี่ย
ไม่ใช่กระเป๋าของนาย
ไม่ได้เล่นเขาไหลไปไหนแล้ว
ได้ศพคนอื่นแทน
ไม่ใช่ศพใจเย็นๆแบรี่อยู่ไหนอะ แบรี่ แบรี่
เป็นไงบ้างสนุกไหม
เมื่อกี้
มันข้ามไปอีกมิติหนึ่ง
เป็นไงอยากลองไหม
ไม่ได้เป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำไง
อีกนิดเดียวค่ะทุกคนอีกนิดเดียวเท่านั้นเราจะถึงตรงนั้นแล้วล่ะ
โอ้ไม่
โอ้โห
ยังเรายังไปได้อีก
โอ้โห
อื้อหือ
เชิญครับ
สายนี้น่าจะของจริง
ฉันมองลงไปฉันเสียววาบเลยอะพระเจ้าช่วย อ๋อติด เอ้ย
เฮ้ยว่ายทัวร์น้ำตกยัดเข้ มันคือการว่ายทัวร์น้ำตกเว้ย
ไม่ถูกน้ำตก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เราต้องมีพลัง
เฮ้ยว่ายทัวร์
เฮ้ย ไปนู่นแล้วนั่นคือใคร
เอมม่า
พระเจ้า
เป็นไหมอะไรไหมครับคุณจะเบลล่า
ยังโอเคอยู่โอ้โห
อุ้ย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  อุ้ยน้ำพัด
โอ้ชิบหายเลย
โอ้
ไอ้ชนกู
ว่ายน้ำไง
ทุกคนว่ายเข้าฝั่งว่ายเข้าฝั่ง น้ำแรงมาก
แฮปปี้รู้สึกว่าแฮปปี้จะเป็นลมแล้ว
พระเจ้าช่วยฉันต้านน้ำสายนี้ไม่ได้เลย
พระเจ้าช่วย
มันแรงมาก
นี่จะมีว่ายเสย ขึ้นน้ำตกอีกนะ
ก็ได้เกือบทุกคนนะยกเว้นเอมม่า
เอาได้ เอมม่านี่ลองเลย
เอมม่าไม่ได้อะนะ
คิดดิให้เวลาคิดเลย
ลอง
ไหนลองค่ะลอง
เอมม่าเขาจะพูดแข็งๆน่ะเหมือน CTPO อ่ะนายเข้าใจไหม
เอ็มเดี๋ยวนะ
พยายามจะดัดเสียงยากว่ะนึง
นายต้อง auto-tune ได้เปล่า
ใช่อะต้องใช้ auto-tune ในการเป็นเอมม่า
อ๋อ
บูลลี่เหรอ
คือว่าเอเลี่ยนเมื่อไหร่เราจะได้เสียงเอมม่าพูดเลยนะเอมม่า
เขาบูลลี่เธอเลยเอมม่า
บูลลี่เอมม่าเหรอคะ
ใช่
ใช่
เขาบูลลี่เธอ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เขาพูดเต็มๆเลยเมื่อกี้นะฉันเห็นฉันได้ยิน
ไม่
ทุกคน
จัสตินมันใส่ไฟเก่ง
คนแรกคือนายจัสตินคนแรกคือนายนายเป็นคนพูด
อะไรฉันพูดตอนไหนฉันไม่ได้ว่าอะไรเลย
นายเป็นคนบอกว่าต้องใช้ auto-tune นายเป็นคนพูดเองจากปาก
ฉันหมายถึงร้องเพลง
ไม่
เออได้ผิดยัง
ให้ตาย
สันดานเดียวกัน
พอผมกลับมา
ได้เพจทีเพจเหรอฮะ เออจะร้องเพลงมันต้องใช้ auto-tune ใช่ไหมคุณที่บ้านร้องเพลงเก่งนะ
จริงเหรอคะ
แฮปปี้เคยฟังคุณอิซาเบลล่าร้องเพลงหรือเปล่า
อยากฟังเหมือนกันไอ้ชาวบอกร้องเพราะนี่
ใช่
เอาวันหลังแล้วกันนะคะดิฉันหัวเราะแบลลี่จนดิฉันไม่มีเสียงแล้ว
คุณอิซาเบลล่าเขาร้องเพลงเพลงป๊อปให้กลายเป็นเพื่อชีวิตได้ด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ขอสักบทเพลงเลยนะอิซาเบลล่า
ขอสักนิด
ได้ <clears throat> แค่ท่อนฮุกนะคะแปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์
ฉันเจอคนที่ร้องเพลงแย่กับฉันแล้วแหละใช่
อิซาเบลล่าจริงๆเพราะมาก
ใช่
เหมือนแฮปปี้เคยได้ยินป่าวะ
อ่ะ
ใช่ไหม
ทำไมมาถามฉัน
อ้าวนายไม่ได้ฟังอ่ะ
ก็ฟัง
อ๋อนายฟังตอนไหนอ่ะนายไม่อยู่แต่เขาร้องอ่ะ
ทำไมนายต้องเลิกลากทุกครั้ง
นายเพิ่งถามเข้าไปเมื่อกี้ฮะ
ไม่ผมถามเขาว่าเขาฟังตอนไหนไงเพราะเขาไม่อยู่กับเรานะแต่ติด
เมื่อกี้ไง
ไม่แล้วกูโดนต่อยข้อหาอะไร
ตอนไหนนะ
มันสเปซอะ
โอ้
Battle Fury เนี่ย
โอ้กูละปวดหัวจริง
ใช่ Battle Fury แพนนี้เป็นโมเดิร์น
แม่งใช้ความรุนแรงก็ใช้สมองมีกันบ้างไหมสมองเนี่ย
ตีหนึ่งสอง
โอ้ยฉันจะเป็นคนเดียวที่มีสมองในประเทศนี้ไม่ได้นะ
โอ้โห
นายเอาอะไรไปมั่นใจขนาดนั้น